สูตรแม่งโคตรโหด สวย
โคตรโหดไงแพ้ดิเหี้ย
กูว่ากูอาจจะได้นะอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิไอ้แม็กก็ดิ
เว้ยน่าได้ใช่ไหมเมื่อกี้แต่เสียดายจัง
ก็ได้มุมนี้นะ
จังหวัดสะบัดนะสะบัดเมา
เฮ้ย
มันแถบหน้าบี
B B B B
แล้วกูซื้อออนไลน์จริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยทำเล่นไป ไอ้เหี้ย
อุ้ย
วางแล้วบอกวางแล้วบอก
ตรงเรือตัวหนึ่งสว่าเรือ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สมมติขวาให้
โอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์
โอ้โห
เดี๋ยวนะโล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 ฟาร์มเจ็บมือก็ได้เอารอ
ตามโชว์ โป้งโอ้ย
ไม่ตาย
อุ้ย
ชิบหายแล้ว
กูยิงให้ละ
มาเชลมาเชลเก็บมาเชล ตายมึงไม่ตายเหอะ <laughs> โป้ง
เฮ้ยเฮ้ยไกลเกินน้องไกลเกิน มาดิ
โอ้
มัน
เดี๋ยวมันก็มามันหิวมันหิว เออโอ้ย
โอ้ยถ้ากูมุดสโมกได้สักนิดนึง143โซว่า
เหี้ย
ยิงเลยนะ
43
ยิงเลยหน้าไป119อ่ะ
มันทำยังไงได้มึงดูสภาพกูปืนกูไอ้เหี้ย
ผมขอเล่นเอได้ไหมตอนนี้อยาก
เอาเลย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 
ขอ
ไป
ขอสกินมันเจ้าหน่อยดิ
กูจะมุด smoke แล้วจะมุด smoke เล่นแม่งนะไอ้เหี้ย
กลับไปแนวไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ๋อเหี้ยมึงเหนื่อยนะ
โอ้ยไม่เคยเล่นกลางกูเล่นกลางให้
อ่ะ
ไปนี่
Back in a flash.
มีนะ
อย่างเงี้ยอ่ะ
มี
Bye bye.
แม็กออกมาสแนปดูมิดให้ได้ปะ ดูทับมิดอะกูจะแฟดให้ถ้าจะเอา
โอ้ย นี่ขนาดกูโผล่แบบนิดเดียวเนี่ยกูจะตายแล้ว
อยู่หน้าบี
ว่าเต็มกล้อง
เฮ้ยแม็กดันลึกจังวะ น้อง
จะตายห่าอยู่แล้วนัดเดียวไอ้เหี้ย
โดน top mid ว่ะ top mid ออก
แต่ว่ากับ94เท่า94เท่า94
ปืนเหี้ยยิงแดงที่แฝง
กดพี่ smoke
ใครยังไม่มีวะ
A main ให้
กูว่าจบบีกูว่าจบบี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 ครับบีครับบีมาครับ
ได้พี่ส่งให้
เอาหำตัว
อุ้ย
อยู่บีเมนตัวใน
ขวาตัวโอ๊ต
site B main ตัวใน site ตัว เข้า
เอามิไซต์แล้วเหรอโอ
site ไปแล้ว
เค
Seconds left.
ลอง B main
มีเบนตัวใช่ปะ
มีตัว
บีเมนบีเมน
เข้าแล้ว
เข้าเลนไปแล้วมันได้ปืนกูนะ
โอ้โหเฮียแม่งสึกจะออก
Last player standing.
ขวาตัวปลด
มาอีกไม่ใช่เหรอ
ขวาตัว
Spike planted.
คอแผ่น
มันไปเอาปืน
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยโอเค
แบมแบมหัวเลย
ขวาใกล้น่าจะตัว
อื้อหือ
เอ้า
มันสแปมไม่หยุดอ่ะเหี้ย
เชี่ย
เคาะรอเลย
อ่ะ
โป๊ะปะโป๊ะปะโอ้โหเหี้ยเสียเลือดไปเยอะจัด
แย่ว่ะ ดันกันนะ
การเงินมีปัญหาใส่เนื้อใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่
ดัน ได้มันลั่นจัด
ลั่นจริง
เจอกูมดสโมกก่อนไอ้เหี้ย
โครบ
โอ้
นี่เลย
เงียบไม่รู้แปลว่าอะไร
เออ
กูก็ไม่รู้
มันบอกทำไมโง่จัง
เออ
โอ้พี่
มันก็มี
เสียงเดินหน้าเอนะ
ไปไหนฮะ
เอเอเอ
เฮ้ยมันโดนอ้าว
ตะเบตะเบ
เข้าแล้ววะ หัวแตก
สมมติไม่ถึงว่าโทษ
ตายตาย
เซเปอร์มิดนะเซเปอร์มิด ยังอยู่ท็อปมิดอยู่เลยเซเปอร์
อุ้ยในไซส์ตัว ตาม
สามตัวเลยสามตัวเลย
สามตัว
เออ โอ้ยนิดเดียว
โอ้โหเหี้ยเหี้ยเลยอะ
ไปนู่นอ่ะ
เดี๋ยวกูฉีกให้เดี๋ยวกูฉีกให้
ฮัลโหลเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยแป๊บนึง3 วิขอ3 วิขอ3 วิ โอ๊ต
ไปแล้ว
เมนตัวเมนตัว
สวย
หน้าเมนหน้าเมน
ช่วยได้ที่ได้เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ไอหลังหลัง
เฮ้ยหลัง
แม็ก
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรหมดแบบแปลกๆว่ะ
แม็กมึงก้มมองพื้นทำไมอะแม็ก
<laughs>
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
แปลกว่ะเฮ้ย
ลนไอ้เหี้ย
นี่มึงไหวปะแม็ก
ลนไอ้สัตว์
ไม่เมื่อกี้มันไอ้เลน่ามันอยู่ตรงไหนวะมันสแปมมาเหรอวะเฮียเข้าหัวกูเฉยเข้าตัวกูหมดเลย
อยู่กับเด่นปะ
แม็กมันมีนะใน smoke อ่ะ
มิดเยอะ
อุ้ยกดผิด เอ้ยอ๋อ เนี่ยกูหน่อย แม็กดู
โซ
ไม่มี
ช็อต
ว่าเอเมน
สโมก ไม่มีสโมกไม่มีสโมก ปาล์มลองให้ปาล์มลองให้
เบรกอยู่
ให้ลงไปเลย
โซว่าลองไอโซว่าเอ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 
มีนะ
สิบวิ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 
เลน่า ยูเอละเลน่ายูเอเมนนะเอเมนอีกตัวหนึ่ง
เรา5 วิได้ป่ะ
โอ้โหแม่งเช็คไอ้ช็อตเข้าแล้วพีเข้าแล้ว
แล้วเข้าไปแล้ว
อ้าว
ช็อต ช็อตอีกตัว
กดนั่งทีไรมันเป็นลมตลอดเลยว่ะ
แม็กจัดดิอุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรคมเลยเดี๋ยวหน้าไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่เย็ดอย่างคมเลย
ยังไม่ขึ้นมาวัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
เข็ดเข็ด
เก็บได้เพื่อนเก็บได้เก็บได้เก็บได้
เรน่าแม่งโคตรสุด
นี่ผมไม่อยากเล่นใน site แล้วอ่ะแม่งอยู่ใน B ก็มันก็ไม่มาว่ะ เดี๋ยวผมเล่น
ต้องอย่างเงี้ย
mid
ต้องทำใจ
มันเล่นเนี่ยมันเล่นเนี่ยมันเล่นอยู่แค่เนี้ยเฮีย ต้องสู้ในสายเอแล้วนะ ยาก
บุกไม่ได้ถึงห้าเราจะเจ๋นะ <chuckles>
เย่
ผมแย่ผมแย่
ผมสู้มิดได้ปะ
ตัวได้เลย
ปัดเลยไหมล่ะ
แม็กสโมกถึงไหมอ่ะ
เดี๋ยวสแกนให้
เดี๋ยวไฟลิงก์ให้
ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่
ผมแย่ผมแย่ กูเล่นในไทยนะ
เล่นในสายเลยว่า กูด้านหน้าเอตอนเนี้ย ที่ตัวสามไซเฟอร์
ตามทาง มีโซว่าด้วยนะ
เป็นเยอะ
เออ
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ครบเลยว่ะ
ไปเยอะมากเยอะมาก
เลน่าเก็บออฟ
แล้วซีทีแม่ง
โอ๊
จะโยก
แล้วนะ
ตเว้ยโอ๊ตได้กลับชิวเลยนะ
ดักให้รอช่วยปะ เดินกลับนี่
เล่นมาเล่นเล่นมาเล่นมาเล่นมา มันกลับนี่หว่า
ปล่อย
กลับ
เฮ้ย
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สวย
แม็กดูไว้ก่อนนะอาจจะมีห้อย
ซีทีตัวนึง
มี
ไม่มีไม่มี
สวย
Spike down, attacker spawn.
โอ้ยมือใช่ วีลิงวีลิงครับ
ไซเฟอร์อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่แถวนั้นแหละ
ไซเฟอร์ไม่รู้ไซเฟอร์อยู่บี
อยู่ไอ้แม็กอยู่ไอ้แม็กสวย
ได้อีกตัวอีกตัวครับอีกตัวบีลิงอีกตัว
กลับไปแล้ว
ตาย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 สุดตายสุด
Slow now. I'm all out. My ultimate is ready.
มอบอ่ะไอ้เหี้ย
มอบ
มอบเลย
โอ้จิตใจไม่สู้เลย
โดนมาดิ
ต้นว่ะเรา
ครับ
ออกมา
เราไม่ให้ไหน
เดี๋ยวกูว่าแม่งกลับมาเองรอบนึง
เฮ้ยเอ้ยสัตว์แม่งแฟดยังไงวะกูลืมหมดแล้วเนี่ย
รอบเจ็ มันชอบเดย์ขึ้นมาเจนไอ้เหี้ย
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
test flash test flash
มิด
โอเคเฉย
สโมกมิดไป
เราสโมกน้อง <laughs> ไอ้แม็กสโมก
เอาเหรอ
ใช่
สแกนเอถูกว่า เจ็ดได้เข้าเอแล้ว
มันโดนบอกนะโดนบอกนะ
ผมจะเดินหน้า
หน้าเอเข้า
จะไปอ๋อเฮีย
เจ็ดเข้าใส่มาแล้ว
เข้าสายเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
มีนติวะ เฮ้ยสี่ตัวเลย ครบเลย
โซว่าห้าโซว่า53
เจ็ดในสายปะ
เจ็ดยินใส่ล่าสุด
ครบเลยเนี่ย โอ้ยเอ้ยยิงไม่ได้อุ๊ยอ้าวมันรู้เหรอ
ถอยไม่ได้เหี้ยเออมันรู้มันเห็น
สวย
60โซว่านะแม็กมี smoke main ให้เพื่อนเปล่า
เดี๋ยวพี่ตีน้อง
โซว่าโคตรโลอ่ะโซว่าโดนกูไป53
นี่
โลมากนัดเดียวนัดเดียวโซว่านัดเดียวได้
One enemy remaining.
ตายสายตายสายคิวไหม
อันเดอร์เดอร์เดอร์
เออ
สวยเฮ้ยโยก็เรา
สวย
มาดิอันตีโดนหมด
มันมึนหมดปะ
อันตีโดนหมดเลยนี่หว่า
โดนหมดเลยโดนหมดเลย
มึนจัด
คุมไซส์อ่ะเขาขี้โกงตัวเฮียนี่ หลบไม่ได้เพราะพี่มีฟองสบู่
เอาเลย สักเจ็ดไปสักเจ็ดไปเอาไม่เยอะ
ขอให้สี่ราวเนี่ย ค่อยๆเก็บ
เอาไม่เยอะได้ขอแค่เราที่เหลือขอหมดเลย
ขอมา
เออแต่ทีมมันไม่ค่อยมีอันติใหญ่เท่าไหร่ มีโซว่าตัวเดียว
โซว่าแต่แม่งน่ากลัวสุดอะ ตั้มตั้ม
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
เฮ้ยกูลืมยังไงวะ นี่แหละ ดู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 แฟดดูแฟด
เป็นช็อตเดียว
โอ้ย ฝ่ายอารมณ์หลุด
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ย
อุ้ยแฟดดีโอ๊ตโอ๊ตตาหน้าตาหน้า
ฟาร์มสวยไว้ แฟดดีแฟดดีแฟดดี
A short พี่ระวัง
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
A short
ตาหน้าตาหน้าตาหน้ารอรอดูแฟดให้
เนี่ยมันยืนตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
เอาดิเอาดิอุ้ยโดน
Spike down mid.
เฮ้ยมีตัวหนึ่งแม็กไอ้โอ๊ตหน้ามึงสวย
นี่ตัวนี่ตัว
B link B link B link
เฮ้ยช็อตตัวช็อตตัวเบสช็อตตัวช็อตตัวช็อตตัว
เอาตัวอะไรปะ
ช็อตกับมิดช็อตกับมิดช็อตกับมิด
ช็อต
เออชอบ
ช็อตตัวเดียวช็อตตัวเดียว
มิดตัวหนึ่งนะ
bomb down อยู่ A short อะพี่
ไม่เพิ่งติดแท็บเพิ่งติดแท็บแถวเนี้ย
มันอยู่มิดมันอยู่มิด
เอาเข้าช็อตเปล่า
น่าจะเข้า short ไป
กูจะมองช็อตให้ทันได้เบส
ล็อกอันเนี้ย
<laughs> ปืนอะไรดิพี่
รอนวานเนี่ย
เอ้ยกู
ปืนใหญ่อะ
สมองเมนว่ะ
เทคได้
กระจกแตกนี่คือใครทำ
บีบไว้เฮีย
มันยิง
One enemy remaining. 30 seconds left.
เฮดช็อตปาราสุด
ล่าสุดล่าสุดช็อต
โอ้โหพ่อมึง
เจ็ดเมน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 
เข้า main เข้า main
เอาเอานะโอ้เราใจ
เมนเมน
แปด
10 seconds left.
โดนโดนโดนหน้าขาวหน้าขาว
มาแล้วเดชชี่ เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
อ้าว
Clutch.
โอ้โห
เฮ้ย
ใครข่าววะ แม่ง
โหดจังไว้
ไม่มีหรอกหน้าขาวแค่พูดให้กำลังใจเฉย
พุ่งไปอย่างรวดเร็วทันใจเมื่อกี้นะยังกับ
เฮ้ย กูน่าจะแฟดเล่นด้วยกันดีกว่าโอ๊ตพีกวะเอาใหม่เอาใหม่
ผมขอเล่น A กับ A short ได้ไหมผมขอเล่น
เออ
A short A กับ A short
เรียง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 นั่นนะนั่นนั่นนั่น
ได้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 
เออได้เอาดิ
เล่นกลางให้กลางให้
แต่ปะกูแดดเข้าไปเอาเลยใช่ปะ
คิวอะ
ไปแต่ปะกูแดด
โหโดนหมดอะ โดนหมดอะ ใส่โคตรดี
ไอเจ็ด ไอเจ็ดแม่งโหดจัดไอ้สัส
รอก่อนเอาเอาดิเอาดิ
ได้สอง
โอ้ย
Spike down B.
ช่วยด้วยครับ
สโมก
กดสโมกหน่อยครับ
สโมกลิงให้สโมกลิงให้
สโมกตรงนี้ครับพี่หน้าผมเนี่ย
คอมโบคอมใจอ่ะ
เย็นดิ
ว้าวซ่าเฮ้ยเห็นเมื่อกี้มันกล้องเนาะ ความเย็นนี่ได้เพื่อนนะเห็นแล้วนะ ล็อกรอมันเดินเข้าเลนเขายิงชิวๆไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยมาติดทำไมวะ
โอ้ <laughs>
เย้ที่มีโคตรสวยเลยแบบเชื้อดเชื้อดอะ แต่แม็กมึงดูมิดด้วยเดี๋ยวเฮียเพื่อนดูให้นี่ให้อยู่
กลับนะ
เอ้ยไม่ได้ดูผ่านว่ะ
ผ่านให้อยู่นะ
เฮียมาเลยว่ะ
รอ
เข้าสายไปแล้วนะเข้าเลนไปแล้ว
รอนะแม็กรอเพื่อนรอเพื่อน3-3
ว่ายังไง
ยังโอ้นี่แหละ
No peeking.
เข้าซ้าย
มึงโผล่แม็กเพื่อนได้
เข้าสายไปตัวหนึ่งเข้าสายไปตัวหนึ่ง
รอเพื่อนรอเพื่อนครับ
อยู่ในซ้ายตัวหนึ่งนะอาจจะเป็นเจ็ต
เจ็ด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 ใช่ใช่
มันจะมีตัว
ระวังหลังมาได้นะแม็ก
30 seconds left.
เฮ้ยมาไวจังไงเฮีย
Finished.
จบเอว่ะกูว่า
Spike planted.
เข้าไปจะไป
ครบไปไหนวะ
เขาคือเอหมดเลย
เออไม่ได้ดูว่าใครแพ้
โอ้โคเป็นคนแทนด้วย
เออครบแพ้
ไซเฟอร์เพิ่งใช้อันติ เฮ้ยโมได้นะ
ไม่เจอ
ไม่เห็นวะ
นอกไซด์หมด
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
One enemy remaining.
เกิด
Last player.
เกิดตรง
โอ้ไม่ตายทีคุยกูแบบกดแม่งเลย140
One enemy remaining.
นัดเดียวตาย ไม่ทันไหวเนี่ย
Imagine if I
แม่งไม่ตายได้ไงวะ
right now. So funny.
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่
สวยได้เท่ไหม
ป่วย
ไม่เป็นไร
เฮียเมื่อกี้โดนแฟดกี่ตัววะไม่ใช่โดนแฟดห้าตัววะ
แต่มันลงแฟดได้สองตัว
Downside to being immortal.
ถ้ากวนติด้วยอ่ะโอ้ยหวานเลยป้าไม่เหี้ย
เฮียหวานเจี๊ยบอะมันกลัวได้แฟดนั้นอะ
สูตรอะสูตรเลย
เฮ้ยมีแฟดอีกโอ๊ตโอ๊ตพีกเนี่ย
อย่างเงี้ยเนี่ย
แฟดตัวเด็กมาโอ๊ตนะ
เจอบลิงเกอร์กูไหม
มึงไม่โดนแฟดมึงไม่โดนแฟด
เออ
ไปเลยนะไปเลยนะ เออ
เขาไหนเนี่ยเดี๋ยวไปให้ช่วยนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
บีบีบี
มึงโดนแฟดปะ
เต็มเป้า
เอาสโมลิงให้บอล
โอ้ยเหี้ยเอ็มมึงโดนเหรอเพื่อน
โดน
เข้าบีไปเดี๋ยวพี่
ไปเลยอ่ะ
เออเข้าบีเข้าบี
เมื่อกี้เอาไปเอาไปเอาไป
สงสัยแม่งมึงตัวมึงจวดเกินอะไรเงี้ย
พุ่งเร็วเกินอ่ะ
เลย
ต้องรอแฟดแตกก่อนหรอกว่า
อืม
แต่เราค่อยพุ่งไป
Spike planted.
มันแบบจวดเกินอะ
โอ้
เจ็ดกลางเจ็ดกลาง
เม็ดเหรอ
Last player standing.
ป่วยยิงไม่โดนเลยมันยิงยากจังว่าไกลๆเกมเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่เว้ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
เมนตีเมนตีเมนตี
ไม่เป็นไร เราบุกโหดอยู่แล้วเราบุกโหดอยู่แล้วมี
แหวกแต่นี่แหวกกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย
ติ
Last round before the switch.
เอาเอไหม
ผี
มันตี
ให้กูวัน
เลย
ให้กู
เฮ้ย
วัน
ไหว
วัน
วันเววันเว
เอลสโลปุ๊บไอเบนอันติกลับเข้ามาหาเนี่ย
เออเนี่ยกูมันตีสุดทางอ่ะรอ
กลับมานี่นะเบส
เราได้ยินเสียงกัน สแกนเจอเอาเลยอะ
อยู่แค่ตรงนี้พอนะมาโดนติกู
เออ
สแกนเจอเอาเลย
กูแค่สแกนเฉยๆมาสแกน
ขอแอคเดียวมาเลย
เอาดิเอาดิ
เร็วเร็วเลย
โบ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหมดสวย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 ขวาใกล้ขวาใกล้เออสุดยอดสุดยอดเยี่ยคอมโบคอมใจป่ะ เยี่ยคอมโบ
เอาดี
ร้อง
คุ้มเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเยี่ย ร้องอ่ะร้องอ่ะ
แถบลึก
ไซเฟอร์ไม่ไซเฟอร์เล่นตรงไหนดีกว่าดูสแกนให้
มันรอยิงตรงนี้เนี่ย
โอ้ดูสแกนให้มา
เดี๋ยวกูแทบ
มันน่าจะเล่นอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันกล้องตรงนี้
ก็ตรงนี้
มันรอยิง
เดี๋ยวเคลียร์แถบเลย
เออโหพอดีเลยพอดีเลย
เดี๋ยวกูเคลียร์แถบเลนให้หมดเลย
ไปแผ่นแป๊บนึงได้ปะกูจะ
กล้อง
ถ้าจะเข้าโอ๊ตถ้ามันจะเข้าเดี๋ยวกูสแกนมัน เฮ้ยกูจะตาย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรน่ะ
ตกใจหมดเลย
พิจารณาก็มาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไม่โดนว่ะ
สมอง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  เข้าปะเข้าปะ
เดี๋ยวแป๊บ
ร
อรอรอไปดิ
เฟิร์นใน back site
ตาย
เดี๋ยวไปประตูประตูนะประตูนะ
เฮ้ยใจเคลียร์ใจเคลียร์มาเลยมาเลย
สว่าสว่าสว่าอยู่
กูเบรก ข้างบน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 
เอ้ยมาเก็ตตัวมาเก็ตตัว
ครบไหมพี่
ตัวเดียวนี่เฮ้ยมาเก็ตตัวใครมาเก็ตให้ดิ
โอ้ยแม่โคตรเยอะเลย
โอ้ย
เฮ้ย
จะไหนมัน
เฮ้ยกูลอง
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตาย
Nope. Player standing.
อะไรอ่ะไม่โดนได้ไงอ่ะ
มันปา skill เลยเหี้ย
เลยเอาดิ ระวังระวังไม่เห็น
One enemy remaining.
เสร็จแล้วแน่เลยว่า
อุ้ยครบไอ้เหี้ยกู
ปวดแม่ง
แม่งสองทางไอ้เหี้ย ซ้ายขวา
มาดีวะ
โคบีพีอ่ะ
โอ้โหมาช่วยปลาสโมกหมดอีกไอ้เหี้ย
ไปปลามังแฟดก็ได้เดี๋ยวกูพีค
เอ้ยขอน้องไปแล้วคนหนึ่งนะ
เออผมขอผมหน่อย
ไปได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวกูเก็บลูกแก้วเดี๋ยวกูเก็บลูกแก้วกูมีอันติ เดี๋ยวพอ
ไม่เดี๋ยวสแกนใกล้
พออันติคิวจอยมันจะหนีเว้ยจะหนีออกไปเข้านอกวงกูอันตินอกวงเลย
เฮ้ยสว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 ย
เออแบบไล่แม่งไปไกลตีนเลย
สองตัวครับ เอ้าเฮียติด
โอ้โหเฮียเต็มเลยสัตว์ เฮ้ยมาดิ
แป๊บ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 
เดี๋ยวกูไฟ back site เลย
ถ้าจะเอาบอกนะกูจะแฟนให้
ระวังน้ำหอมตายเลยเนี่ยมันเล่นตัวนี้
มีสูตรมีสูตร
เดี๋ยวกูไฟจินให้ด้วยไฟจินกับเอหลังกล้อง
เอ้ยน้องไหล
ไปช็อตนั้น
เข้าเข้าเข้า
โดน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 
เอาดิเฮ้ยระวังระวัง under ระวัง under
เออโดไอ้ปาล์มไอ้เหี้ยลูกบอลมึงเกือบแตกเหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
ของดี
ก็แรงอ่ะ
โคตรแรงอ่ะเหี้ยเกือบแตก
แม็กแม็กแปดแม็กแม็กแม็กเดินไปใกล้หนึ่งสองสามป๊อป
โอ้ยเอาหมด
ปอบเฮียอะไร
เฮ้ยปืนกูไม่มีเลยแต่เล่นของอยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้เหี้ย
Hey, stay focused. Those shits are trying to kill us.
เฮ้ยเราย้ำมาย้ำมารู้ว่าเราย้ำย้ำย้
ไอโอเดนสี่เนี่ยในเวลาคอมโบ
เออ
เราย้ำย้ำ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ดีกว่าเข้าบีแล้วก็มันน่าจะแอบตรงนี้คนหนึ่งป่ะไอเบส
มันจะมี
ชนะ
โซไซเฟอร์เล่นนี่กับนี่สองเล่นโบ๊ทกับเจนอ่ะ
เดี๋ยวว่าไง
เล่นสองจุด
ไอพวกมึงเข้าไซด์ไม่ได้เดี๋ยวกูสี่เคลียร์นอกไซด์
ได้ ตรงไหนนะเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวดันปะดันปะดันไปน่ะ
ผมมี ulti นะเอ้ยไปไปไปผม ulti ให้ผมตี
เดี๋ยวกูเคลียร์แท็บก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์แท็บก่อน
เฮ้ยหลังไซไม่มีนะ
เอ้ย stair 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 พี่ stair
กูตะเปยับอะกูบอกเลย
กูไม่ต้องใช้ ulti แล้ว
ตามแผน
สายเคลียร์สายเคลียร์สายเข้าเลยเข้าเลยสายเคลียร์
หลังมาหลังมาหลังมา
เฮ้ยชิบหายเกือบแตกไอ้เหี้ยปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายไอ้เหี้ยแม่งไปไหนไม่ได้เลย
แฟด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 
มาเก็ตตัว
เอออย่า peek นะอย่า peek นะจะแฟดจะแฟดแม็กหลบ one two three pop
ป๊อป
เอ้า
กูได้นางใจนะ
ไม่ใช้มีดมาต่อวะ
ไอ้โอ้ต้องใช้ ulti วะ
โดดทำไมอ่ะติดติดติดขวาขวาติดขวาติด
สายตัว
โอ้โหกูจะเอาใครก็ไม่ตายเฮีย
ไอ้เหี้ยมันโหดจังเลยสัตว์เจ็ดเนี่ย
มึงดูสภาพกูดิ3 30 34
อะไรแต่ที่ดีคือตามใหม่เว้ย
เออยอมแพ้แม่งปะ
ยอมแพ้เหี้ยอะไรล่ะตลกเหรอเหี้ยกูบุกเมืองทองแม่งเลยสัตว์เอ้ย
ดูเมืองทองเลย
จะฆ่าแม่งให้หมดเลย
เอ้ยหรือว่าเราต้องเล่นปืนที่นี่วะ
ไอ้เหี้ยแฟดโดนหมดเลยเมื่อกี้
บอกเราดัดกลางกันเลยบอกเบียดแม่งเลยเหี้ย
กู
มองนี่กูนะ
ได้เลยเพื่อน
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มมึงมีดที่ไหนดิ
ที่ไหน
ไม่ชัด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 
ชัดชัดชัด
เออมีไซโค้งอะไม่มีไม่มี
เสียงลูกเดี๋ยว
นี่ไง
อะไรมันไม่มีคนอ่ะมึงจะกลัวอะไรอ่ะ
สวยพี่
แม็กไปดิ
มีสว่าด้วยนะโอเคสว่าเจอแล้ว
โอ้กูรีบเฮียก็ที
102 102
โอ้โห102
โทษเลย
กูทำอะไรครับ
โลกสัตว์
ฮะ
ฮะ
มา102เนี่ย
เอ้าทำไมมัน
ไม่กูหมายถึงว่ากูทำอะไรครับเฮ้ย
โอ้
อ๋อในไทยพี่
ไม่
ทำไมมัน position มันแปลกๆอ่ะดิโดน
คุย35แต่10เยอะนะเว้ย
ตรงนั้น3คนโดนตัวเดียวหมดเลย
ไอ้เหี้ย